สวัสดีนะคะท่านผู้ชม เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาฟังความฝันของหลวงพ่อนะคะซึ่งเมื่อวานอยู่ๆก็หลวงพ่อโทรมาหาแอดนะคะท่านผู้ชมคะบอกว่าอยากจะมาแบ่งปันความฝันให้กับแอดและก็ช่องของละออง channel นะคะเพราะว่าหลวงพ่อบอกว่าถูกมาแล้วหลายงวดติดนะคะท่านผู้ชมวันนี้แอดกับหลวงพ่อก็นัดกันว่าจะขออัดคลิปในวันนี้นะคะท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดช็อตดีๆช็อตเด็ดๆนะคะท่านผู้ชมคะวันนี้ก็เป็นงวดแรกนะคะที่จะได้มาฟังความฝันของหลวงพ่อนะคะหลวงพ่อก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะท่านผู้ชมซึ่งเมื่อวานก็โทรมาหาแอดนะคะเดี๋ยวแอดก็จะโทรกลับหาหลวงพ่อนะคะท่านผู้ชมคะค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงพ่อ
อาจารย์เจริญพร
กราบนมัสการค่ะ
คุณรออ่าเอฟ
ค่ะพอดีวันนี้ก็มาสองช่องนะคะหลวงพ่อช่องมิว
ซี ทุกท่านทุกคน
channel ด้วยแล้วก็ละออง channel ค่ะหลวงพ่อ
จ้า
ก็มาขอโชคขอลาภกับหลวงพ่อไปฝาก เอฟ ซี เจ้าค่ะ
จ้าจ้า
ก็เห็นว่าหลวงพ่อฝันแม่นใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ก็ เอาแม่นไม่แม่นก็ให้มันออกทุกวันมันจะว่ารู้
อืม
อ๋อหลวง
เออให้มันออกมาถูกก็แม่นแหละ
คือถูกมากี่งวดแล้วคะหลวงพ่อ
มันก็ถูกมันเรื่อยๆแหละ
อ๋อ
ส่วนส่วนมากนะถ้าบางทีก็แต่บางคนพูดไม่เพราะไปบอกเขาอย่างนี้บอกตรงๆอย่างสองเก้าบอกสองเก้าเงี้ยเขาก็
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อ
บางทีไปเห็นรถเขาก็ชี้ใส่นี่เขาว่าหวยอะไรหลวงพ่อก็ชี้ใส่รถเขาสองเก้าเลยมันบอกง่ายเหลือเกินนะแต่มา
อ๋อ
ค่ะ
ไม่ลีลาก็บอกไม่เพราะว่ามันก็ไม่มันก็ไม่ถูก
จ้ะ
ค่ะ
อืม อย่างงั้นแหละดีหลวงพ่อ <chuckles>
อ๋อ
ไม่มีลีลาอะไรก็ถามก็บอกเลยถ้า
จ้ะแล้วงวดนี้ฝันได้ยังคะหลวงพ่อเอาอ๋อไม่รู้เป็นไรค่ะ
เนี่ยเลขโทรโยมนี่จะออกดูนี่แต่ว่ามันจะเป็นงวดไหนไม่เกินสองสามงวดดอก
อ๋อ
อาตมาคิดว่าในใจนะอาจจะออกอยู่
เลขท้ายสามตัวใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่หก
ไม่ได้ยินเสียง
มันเนี่ย
อ๋อ
อ่าอาตมาก็ฝันเกี่ยวเหมือนกันแต่ว่ามันจะคงจะเป็นมันตีง่ายนะ
ค่ะ
เพราะว่าบางคนเนี่ยโทรมาหาอาตมามันหวยออกเรื่อย
อ๋อ
จ้ามันออกเรื่อยถ้าเขาโทรจากญาติโยมโทรมาหาอย่างนี้ก็มาถวายสังฆทานถวายอะไรอย่างเงี้ยถ้าโทรมาปั๊บเนี่ยหวยจะออกอยู่เลขโทรเขานั่นแหละ
ค่ะ
อ่า
ก็ไม่แน่เนาะหลวงพ่อเนาะหกสี่หนึ่งค่ะ
จ้าของโยมใกล้จะออกแล้วเนี่ยมันจะออกอยู่
จ้า
ไม่เกินสามงวดหรอก
อ๋อ
จากนี้ไปก็ประมาณสองงวดนี่แหละจะออกอยู่
ค่ะ
วันที่หนึ่ง
ประมาณเนี้ยถ้าตามไปสามตัวนี่นะ
อืม หนึ่ง สิบหก
อ๋อ
หนึ่ง งวดหน้าออก
แล้วงวดนี้หลวงพ่อฝันได้ยังเจ้าคะ
เออฝันแล้ว
อ๋อค่ะ
ฝันแล้ว ฝันวันนั้นก็เอ่อฝันประมาณสักประมาณตีสี่ครึ่งหรือว่าตีกับตีห้าแหละตีสี่ครึ่งนี่แหละ
ค่ะ
นั่งสมาธิอาตมานี่ไม่นอนนะกลางคืนน่ะนั่งสมาธิจนเกือบสว่างนะ
อ๋อ
นั่งสมาธิไปก็แต่ทุกวันนั่นแหละทำทุกวันอย่างเมื่อคืนนี้ก็ทำงั้นแหละทำอย่างนั้นกิจวัตรคือนั่งสมาธิทุกคืนทุกคืน
ค่ะ เจ้าค่ะ
แต่แล้วที่นี่ก็หลายชั่วโมงอ่ะกว่าจะนั่งกับที่นี่ พอจะนอนนี่บางทีก็นั่งหลับไปเลยก็มีนั่งสมาธิไปก็หลับไปก็มีอยู่บ่อยๆอันนั่งหลับนี่เมื่อคืนนี้ก็หลับอยู่นั่งไปเนี่ยคนมันสบายใจแล้วก็นั่งก็หลับ เออนอนก็แป๊บเดียวก็หลับ
อ๋อ
อ่าอีกวันหนึ่งเนี่ยวันไอ้ สองสามวันมาแล้วล่ะ
ค่ะ
ก็หลับไปก็ฝัน นั่งนั่งสมาธิเสร็จก็อาตมาก็ตื่นตีห้าครึ่งบิณฑบาตนอนนอนชั่วโมงกว่านอนชั่วโมงเดียวบางคืน
อ๋อ เจ้าค่ะ
นอนปั๊บเนี่ยก็จะฝันเลยบางทีก็จะฝันเลยนอนปั๊บนี่ฝันเลยฝันเป็นเรื่องเป็นราว
ค่ะ
เป็นหวยเป็นเบอร์เออไปซื้อหวยก็ถูก
อ๋อ
อย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างนั้นนะถ้าไปซื้อหวยซื้ออะไรก็จะถูกเรื่อยแหละ
ค่ะหลวงพ่อ
ทีนี้วันนั้นฝันว่าอย่างนี้ นอนปั๊บก็ฝันว่าตัวเองได้โยนโยนเหรียญสามไอ้โยนเหรียญเข้าหลุม ก็เอาเอาตังเนี่ยไปหมุนหลุมอย่างดีแหละบนริ้วเลยอย่างสวยงามแล้วก็โยน
ค่ะ
โยนไปปั๊บ โยนไปมันเข่าเข้าอยู่สามเหรียญ
อ๋อ
เข้าอยู่สามเหรียญที่นี่ก็อีกสามเหรียญนึงก็อยู่ข้างนอกอยู่ปากหลุม อ่าก็อาตมาก็ไปชี้ว่าเข้าแล้วเข้าแล้วแสดงว่าหวยมันเข้าแล้วนี่
อ๋อ เจ้าค่ะปู่
อ่าอาตมาเนี่ยชี้บอกเลยในนั่นเอามือไปชี้ในหลุมในในในฝันว่าเข้าแล้วเข้าแล้วพูดอย่างนี้
อ๋อ
บางทีก็ฝันว่าไปบอกหวยเขาอย่างนี้ก็ถูกนะบอกหวยเขาปั๊บเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เรียกว่าตัวเราบอกกันแหละถ้าเราฝันอย่างนั้นนะ อันนี้ก็เข้าแล้วก็คงจะเข้าจริงๆนะอาตมาก็มั่นใจนะว่าเข้าแล้วล่ะ
ค่ะ
อ่าแต่ว่าจะตี จะตีกำลังจะตีอีกสามเหรียญเขาจะกำลังจะให้ชี้ให้คนตายนะที่ที่มาเล่นด้วยเนี่ยคนตายอยู่ปากหลุมจะมาเล่นด้วย กำลังจะตีเขากำลังจะให้ว่าตีตัวไหนมันจะเข้าแล้วจะตีใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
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 ตียังไม่ตีเลยยังไม่ตีเลยตื่นมา
อ๋อ
โอ้ตื่นมาโอ้จำได้โอ้ฝันชัดเจนฝันว่าโยนเหรียญจำได้ปั๊บก็นอนอีก นอนอีกก็มาฝันตัวเก่าอีก
อ๋อ
ไอ้ที่นี่ไม่มีคนตีทั้งที่นี่โยนโยนคนเดียวที่นี่ ฝันลงไปปั๊บกันโยนเหรียญโยนเหรียญเนี่ยเข้าหลุมอีกสามเหรียญอีก แต่ว่าไอ้ผีคนนั้นน่ะไอ้คนที่ตายไม่มีตอนนี้โยนอยู่คนเดียว โยนอยู่ชัดๆเลยอ่ะโยนโอ้โหโยนยังไงก็เข้าว่างั้นในใจอ่ะนะ
ค่ะ
อ่าในใจว่าโยนยังไงก็เข้าว่างั้นเขาโยนไปเข้าปึ๊บเลยเข้าไปเอ้าฝันอีกแล้วรอบสอง
อ๋อ
อ่าแต่มานี่ฝันจะรู้จากสึกตัวนะเพราะว่าคนนั่งสมาธิเนี่ยมันจะไม่ฝันเรื่องรางหรอกฝันอะไรมันจะรู้สึกตัวอยู่ อยู่ตลอดว่าตอนยังฝันก็ตื่นขึ้นมาก็ฝัน มันจะเป็นอย่างนั้นพวกนั่งสมาธิมากๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
อ่ามันจะฝันอย่างนั้นแหละ ไม่ไม่เลื่อนลางจะจำได้จำเหตุจำการได้
เจ้าค่ะปู่ อ๋อ
ไม่เลือนลางถ้าฝันอย่างนั้นถ้าฝันอย่างนี้มันจะฝันต่องวดจะไปฝันจะเป็นเบอร์เป็นเลขเป็นเบอร์
อ๋อ
อ่ามันจะเป็นตรงนั้น
ค่ะ
อ่าจ้ามันจะเป็นลักษณะนั้นแหละแต่เนี่ยอาตมาก็ตีใส่หวย
แล้ว ตีได้ตัวไหนเนาะหลวงพ่อ
เออเออเออวันวันมันโยนหลุมมันก็ก็มาทำน้ำมนต์นะทำน้ำมนต์ ทำน้ำมนต์เขามาเขาจะมาเจิมรถเจิมรถก็เลยก็ไม่ค่อยทำน้ำมนต์หรอกว่าเขาจะมาเจิมรถก็เลยว่าเขาเคยมาเจิมทีหนึ่งแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยทำน้ำมนต์ดูทำประมาณเออนี่แหละประมาณสักประมาณตีสองนั่นแหละนั่งสมาธิได้ก็เลยนึกอยากทำน้ำมนต์ให้เขาเผื่อโยมเขามาเจิมจริงๆก็ เขาก็มาเจิมจริงๆนั่นแหละเออก็เลยทำน้ำมนต์สวดทำน้ำมนต์ไป ทีนี้อ่าก็เลยนึกในใจว่าจะออกจะเป็นเลขเป็นเบอร์นะว่างั้นนึกใจนึกในใจนะ
ค่ะ
ทำแล้วบางทีมันมีเลขมีเบอร์ถ้าจะมาทำบางทีก็มีเลขมีเบอร์คนมาอาบน้ำมนต์สามสามขาถังอย่างเงี้ยคนมาอาบนี่มันก็ออกเลขกันแหละบางทีก็ห้าคนมันก็ห้าศูนย์นั่นแหละ
อืม อ๋อ
อ่าพวกเขมรนะนะพวกเขมรกัมพูชานะ
ค่ะ จ้ะ
อันนี้ก็เลยทำน้ำมนต์กับกับมันก็คล้ายกัน
อืม
ทำน้ำมนต์ก็เป็นเลขจริงๆทำน้ำมนต์ก็เป็นเลขทำน้ำมนต์นั่นต่างหากเอาฝันก่อน
ค่ะ
เอาฝันนี่ตีเป็นเลขนะ
ค่ะตีได้ตัวไหนคะ
ค่ะ
ตีตีสามศูนย์เลย
สามศูนย์
อืม
อืม
จ้าตีสามศูนย์เลยมันสามเหรียญตีสามศูนย์
สามศูนย์
สามศูนย์
เป๊ะเลยตัวนี้เลยเคยฝันแล้วอย่างนี้ฝันออกมันออกตัวนี้แหละเคยฝันอย่างนี้เคยฝันอยู่
สามศูนย์ จ้ะ
อ๋อ
อ่าเคยฝันอย่างนี้แหละเคยฝันว่ามันออก ฝันว่าโยนเหรียญเข้าเหรียญเข้าหลุมอยู่สามหลุมนี่แหละฝันแล้วมันออกสามศูนย์
ค่ะ
ค่ะ
อ่าเคยฝันแล้ว มันเลขเป็นตัวนี้เลย
อ๋อตัวเดียวใช่ไหมคะหลวงพ่อ
ใช่ฝันตัวเดียวเลยเราตีสามศูนย์เลย
สามศูนย์
อ๋อค่ะ
แต่ว่าชี้ลงนี่มันจะเป็นเลขล่างนะถ้าเพราะว่าตัวอาตมาจะชี้ลงว่าเข้าแล้วชี้ลงหลุมนะเอามือชี้ลงเนี่ยมันจะเป็นเลขล่างหรือเปล่า อาจจะเป็นเลขล่างนะหนักก็หนักเล่นก็หนักล่างทางล่างนั่นแหละ
อ๋อเน้นล่างเนาะ
เน้นล่าง
ทางจ้าเน้นทางล่างเพราะว่ามันชี้ลงนี่ เพราะว่าเลขล่างมันจะได้ก่อนมันจะมักจะได้ง่ายได้ก่อนมันจะได้ ได้มาง่ายๆเลขล่างมันไม่ได้ไม่ยากสามตัวบนเนี่ยมันจะได้ยากหน่อยมันเพราะว่าฝันมันก็จะมีหลายลัทธิหลายแบบ
ค่ะ
ตีไปหลายตัวจ้า
อ๋อ
แต่ถ้าเป็นเลขล่างนี่มันจะฝันจะตีง่าย แล้วก็จะได้น้อยตัว
ค่ะ
ตีง่ายได้ง่ายถ้าเลขล่างแต่ว่าจะเป็นตรงนี้จะเป็นเลขล่างแน่นอน ในใจอะนะแต่ก็ไม่ก็ไม่แน่แต่ว่าจะเป็นล่างบนแต่ว่ามั่นใจว่าจะเป็นเลขล่าง
อ๋อ อ๋อเจ้าค่ะ
อ่าทีนี้ทีนี้น้ำมนต์เป็นอย่างนี้นะทีนี้
พ่อ
น้ำมนต์นี่มันจะไอ้ทำน้ำมนต์นี่มันจะเป็นสามคำเหมือนกันทำน้ำมนต์ ทำน้ำมนต์เนี่ยเป็นเลขหกศูนย์ตรงๆเลย
หกศูนย์ใช่ไหมคะ
อ่าศูนย์แต่ว่าทุกศูนย์มันขึ้นมาก่อน
อ๋อ
หลับตานะแต่มาทำน้ำมนต์ไม่ค่อยดูนะ
ค่ะ
นานๆจะลืมตาดูทีทีหนึ่งส่วนน้ำมนต์นี่ก็ทำแบบเอานิ้วมือเนี่ยนิ้วชี้เนี่ยชี้ไปทำเทียนจับเทียนแล้วมือชี้
จ้ะ
จับอาตมาจะทำอะไรจะถูกลักษณะของคนแก่โบราณหมดถ้าจับหญ้าคาพวกน้ำมนต์ก็เอานิ้วชี้ลากไปทางชี้ไปทางหญ้าคา ถ้าทำน้ำมนต์ก็จะมือชี้ไปก็เรียกว่าชี้ขาดชี้ขาดเขาเรียกว่าชี้ขาด
ค่ะ
หกศูนย์บอก
อ่าแต่ชี้ขาดลักษณะของไอ้ตำราของเอ่อพระเกจิดังๆหรือว่า
หกศูนย์
ตรงกับเลขสูตรเรา
อะไรคนเฒ่าคนแก่เขาทำมาบอกมาสอนมาอาตมาก็เอาตามหมดแหละ
ค่ะ
ไอ้ทำแบบนั้นก็ชี้ไปทีนี้มันเลขทีแรกก็ไม่ออกก็ลืมตาดูอ้าวทีนี้บัดสุดท้าย ตัวตัวแต่จบนี่ขึ้นมาเลยศูนย์มนติ้วเลย
อ๋อ
ศูนย์มนติ้วแล้วก็เลขตามมาอีกก็ศูนย์ปั๊บเลขหกตามมามีอยู่สองตัวอ่า
เจ้าค่ะ อ๋อ ค่ะ
อ่าทำน้ำมนต์นี่มีอยู่สองตัวมียังมีเลขอยู่สองตัว
อ๋อ
แต่ว่าว่าสมาธินี่ เลขเอ่อถ้าเป็นเลขบนเนี่ยมันจะเป็นหกสามศูนย์
หกสามศูนย์
ถ้าเป็นเลขล่างจะเป็นสามศูนย์อย่างเดียว
หกสามศูนย์
อ่าถ้าถ้าเลขหกศูนย์นี่มันคงจะเป็น
อ่า ถ้าเป็นสามตัวใช่ไหมคะหลวงพ่อ
หกหกเอ่อถ้าเป็นสามตัวจะเป็นหกหกหก
หกสามศูนย์
หกสามศูนย์ประมาณนี้แหละ
หกสามศูนย์
ถ้าเป็นเลขบนนะแต่ถ้าเป็นเลขล่างเนี่ยคือถ้าเลขล่างก็คือสามศูนย์ตัวเดียวนั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
อ๋อค่ะเจ้าค่ะปู่
อ่าแต่ว่าเลขบนนี่ยังไม่มั่นใจหรอก
ค่ะ
เพราะว่ามันทำน้ำมนต์มันเป็นไปทั่ว
จ้ะ
อืม
มันมันเป็นไปทั่วมันเลขมันไม่เป็นไปทั่วแต่มันสู้นิมิตฝันเนี่ยมันคือมันเข้าจิตเข้าใจมันเป็นนิมิตเราจำเราจดแต่น้ำมนต์เนี่ยทำไปมันก็เป็นเลขไปทั่วของมันนั่นแหละเพราะว่ามันไม่แน่นอน น้ำมนต์ไหลลงไปมันอาจจะเป็นเลขอะไรก็ได้แต่ก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าสามศูนย์เนี่ยมั่นใจ
ค่ะ
อ๋อเจ้าค่ะหลวงพ่อ
จ้าจ้าจ้าสามศูนย์เนี่ยมั่นใจ
งวดนี้มั่นใจเหมือนเดิมใช่ไหมคะหลวงพ่อ
อ่า จ้าจ้าไม่เปลี่ยนละตัวนี้แหละตัวนี้
อ๋อ
มั่นใจสามศูนย์เนาะหลวงพ่อ
เลยสามศูนย์เลย
อ๋อ
สามศูนย์แต่อาจศูนย์สามศูนย์อาจจะเป็นศูนย์สามก็ได้หรือ
สามศูนย์
สาม
สามศูนย์ศูนย์
สามศูนย์กลับ
ศูนย์ศูนย์สาม
สามเนี่ยสองตัวนี้แหละ
กลับด้วยเนาะหลวงพ่อเนาะ
อ๋อ
สามศูนย์ศูนย์สาม
เออแล้วแล้วแต่เออเราก็กลับแต่ว่าหนักทาง
จ้ะ ล่าง
หนักทางล่างแล้วก็หนักทางสามสิบเนี่ยสามศูนย์นี่แน่นอน
ค่ะ
อ๋อค่ะ
อ่าหนักทางนี้แหละเรียนไปสองตัวแค่นี้แหละเล่นง่ายๆ
คือ คือคือเน้นล่างเนาะหลวงพ่อเนาะ
เล่นง่ายๆ สามศูนย์สามแต่สองตัวนี่แหละเล่นง่าย
ค่ะหลวงพ่อ
ค่ะ
ๆจะมีโชคแหละเออน่ากลัวจะมีโชคอยู่อาตมาว่านะ
นี่แหละ ซื้อง่ายค่ะหลวงพ่อ จ้ะ
อ่าคงจะให้โชคแหละ
อ๋อ
อยู่แต่ว่าไม่อยากลงอะไรดอก
อ๋อ อ๋อ
จ้ะ อันนี้ก็ขอลงหน่อยเนาะหลวงพ่อเนาะ
เออไม่อยากลงอยากอะไรดอก
วันนี้ก็ขอลง YouTube ค่ะหลวงพ่อ
จ้าแล้วแต่
จะได้มีโชคมีลาภร่วมกันค่ะ
แต่ว่าไม่ไม่ต้องบอกที่บอกอะไรบอกว่าพระที่ กรุงเทพว่างั้นแค่นี้ก็พอ
จ้ะ
ค่ะแอดก็พูดแบบนั้นค่ะบอกว่าหลวงพ่อจากกรุงเทพโทรมาแบ่งปัน
จ้ะ ความฝัน
ความฝันค่ะ
เออ ให้ความได้ความเมตตาว่างั้น
ค่ะ
จ้ะ
แบ่งเออหาแนวทางเพื่อจะได้เอาไปเสี่ยงโชคว่างั้น
ก็ให้หลวงพ่อ ค่ะให้หลวงพ่อให้พร เอฟ ซี หน่อยค่ะหลวงพ่อ
ค่ะ
อ้าว เอาให้โยมเออละอองแล้วก็ อะไรก็เรียก เอฟ ซี เหรออ่า เอฟซีทุกท่านทุกคน
ค่ะ เอฟซีค่ะ
จ้ะ
ที่ได้ยินเสียง
จ้ะ
ให้มีความสุขความเจริญให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนานผิวพรรณผ่องใสหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยเจริญด้วยทรัพย์ยศไมตรีจิตมิตรภาพความรักอันอบอุ่นในครอบครัวในสังคมในสายงานปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ชีวิตปัญหาครอบครัวหมดไปสิ้นไปด้วยอานุภาพแห่งคุณงามความดีด้วยอานุภาพแห่งพระธรรมโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุค่ะสาธุค่ะ
สาธุเจ้าค่ะ
หลวงพ่อ
อ่า
สาธุค่ะ
ขอบพระคุณมากเจ้าค่ะหลวงพ่อขอบพระคุณค่
เจริญพร จ้าจ้าจ้า
ขอบคุณ คุณค่ะ
ค่ะ